เจียวให้เหลืองกรอบได้เลย นะครับพอเหลืองกรอบประมาณแค่นี้ก็พอ แจ็คจะตักออกครึ่งหนึ่งนะครับ ตักพักไว้ก่อน เอาไว้โรยตอนสุดท้ายครับนี่ครับ ทีนี้ให้เราใส่เนื้อไก่ลงไปครับแจ็คใช้เป็นเนื้อส่วนสะโพกหั่นเป็นชิ้นๆนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ ใช้เป็นเนื้อส่วนสะโพกครับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัม พอใส่ลงไปแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน หืม พอผัดคลุกเคล้าเข้ากันแล้วเนี่ยกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ หอมกระเทียมเจียวมากๆ เดี๋ยวแจ็คจะผัดให้ไก่เนี่ยสุกตึงอีกนิดนะครับแล้วค่อยปรุงรส เป็นเมนูที่ทำง่ายๆครับ ไก่ก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะ ทานอร่อยดี ยิ่งเป็นเนื้อส่วนสะโพกนะครับนุ่มมาก เนี่ยครับ พอไก่สุกประมาณนี้ปรุงรสได้เลย ซอสหอยนางรมครับหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ซีอิ๊วดำหวานนะครับใส่นิดเดียวแค่นี้พอ แจ็คใช้แต่งสีนะ อย่าใส่เยอะ ผัดให้เข้ากันเลยครับ เนี่ยครับ พอเกรียมขึ้นมากลิ่นหอมขึ้นมาแบบนี้แล้วใส่ลูกโดดลงไปครับ พริกขี้หนูนะ แล้วก็กระเทียมที่เราแบ่งไว้ ใส่ลงไปทั้งหมดเลย แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน หอมมาก สำหรับพริกแจ็คไม่ทุบนะครับเผื่อเด็กกินด้วย ถ้าเราอยากเผ็ดก็ ตักพริกกิน ขั้นตอนสุดท้ายครับพริกไทย บิดลงไปแบบนี้เลย เพิ่มกลิ่น หอมเลยทีนี้ คลุกอีกนิดนึง นี่แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ปิดแก๊สครับ นี่ครับ ไก่กระเทียมพริกขี้หนู เมนูทำง่ายราดข้าว อร่อยมากไป อือหือ ถ้าใครชอบกระเทียมเจียวแบบกรอบๆมาโรยหน้าอีกก็ได้นะครับ